สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเกร็ดสาระดีๆมาฝากนะครับพอดีผมจะวิ่งไปเชียงรายนะครับ ก็สงสัยว่าทำไมข้างถนน มีป้ายลักษณะนี้ประมาณ 4-5 ป้ายบนถนนดอยสะเก็ดนะครับ ก็สงสัยก็เลยจอดดูนะครับ ก็เป็นอันที่รู้ว่า ป้ายตัวนี้ นะครับ เป็นป้ายตรวจจับความเร็วนะครับ เป็นกล้องตรวจจับความเร็วของรถยนต์นะครับ ที่วิ่งถนนอยู่บนเส้นนี้นะครับ รู้สึกว่าผมเพิ่งเป็นเจอ เป็นที่แรกด้วยนะในประเทศไทยนะครับ รู้สึกว่าผมน่าจะเพิ่งเคยเจอนะครับ ที่วิ่งภาคเหนือทั้งหมดนะครับ ผมว่าเทิดถนนทุกเส้นนะครับ ติดกล้องลักษณะนี้นะครับ ผมว่า ไม่มี คนไหนนะครับกล้าขับรถไว ตลอดเส้นทาง นะครับเห็นไหมครับกล้องตัวนี้นะครับเขาบอกว่าถนนเส้นนี้ห้ามวิ่งเกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ เรามาดูกันครับรถ วิ่งมาละเห็นไหมครับรถบรรทุกเอ่ยรถอะไรเอ่ยนะครับ กล้องตัวนี้ก็จะทำงานนะครับทำงานอยู่ที่รถวิ่งตัวเนี้ยวิ่งผ่านกล้องไปที่เท่าไหร่นะครับ เรามาดูกัน เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นไปที่ขึ้นตัวแดงๆนะครับ แสดงว่ารถคันนั้นนะครับ แน่นอนมีใบสั่งตามไปที่บ้านแน่นอน นะครับ รถคันไหนที่วิ่งไม่เกิน 80 นะครับ ก็จะไม่โดนครับกล้องตัวนี้รู้สึกว่าทันสมัยนะครับ ผมเพิ่งเคยเห็น ยังไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะครับ ก็มีเกร็ด สาระดีๆมาฝากนะครับ รู้สึกว่ารถข้างหลังน่าจะวิ่งมาไวเห็นไหมครับ ขึ้น106ไม่รอดครับ มีแน่นอนใบสั่งครับ ขอบคุณมากครับ